เฮ้ย ผมบอกเลยนะวันนั้น ตอนที่เขา direct message มาใน IG เขาบอกพี่หอย หนูกำลังทำรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือหนูอยาก ให้พี่เป็นคนที่มาประเดิมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็มากินข้าวกับหนูไหมที่หนูเคยสัญญาเอาไว้ว่าหนูอยากมากินข้าวกับพี่ถ้าพี่ทำซิกแพคได้ ผมแทบไม่ต้องคิดเลยผมกด คำว่าได้ไปเลยแล้วก็ จำได้วันนั้นพอไปถ่ายอ่ะที่ในคลิปถ้าใครได้ดูก็จะ เฮ้ยผมไม่กล้ามองหน้าเขาจริงๆนะเพราะเขาสวยมากเขาสวยจริงๆจนผมไม่กล้ามองเวลาสัมภาษณ์อ่ะแล้วพอคลิปได้ลงไปอ่ะเขาไลน์มาเขา direct message มาอีกครั้งพี่ มีคนดูเยอะเลยอ่ะเฮ้ย3 วัน 1 ล้านอ่ะ3 วัน 1 ล้านซึ่งผมมานั่งอ่าน900คอมเมนต์900คอมเมนต์ที่คอมเมนต์ในวันนั้นอ่ะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย ผมดีใจแล้วเขาเอาตอนที่เขาไปออกThe Masked Singer มาให้เราดูด้วยแล้วแบบ เฮ้ยมันมีความสุขนะที่ได้เห็นเขามีความสุขแล้วเขาได้ผมได้กินข้าวกับเขาหนึ่งมื้อในชีวิตจริงๆ เขาอย่างแรกคือเหมือนเดิมนิสัยน่ารักเหมือนเดิมให้เกียรติทุกอย่างแล้วเพิ่มเติมคือโคตรสวยโคตรสวยจริงๆเอาจริงอ่ะถ้าเป็นผู้ชายอ่ะผมไม่กล้ามองจริงๆนะคือไม่กล้ามองสบตาไม่กล้าแบบจ้องตาหรือจ้องหน้าอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาสวยขึ้นมากๆเลย อะไรนะครับ คือผมอะเหงื่อแตกไปทั้งตัวเลยเอาตรงนะตอนที่เขามาแล้วเขาเหมือนเดิมเขาเข้ามากอดเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย ในชีวิตหนึ่งก็ครั้งหนึ่งในที่เราเคยใฝ่ฝันหรืออะไรต่างๆมันก็โอเค คือ โอ้โหหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแล้วก็ผมเคยคือได้กอดกันมีอยู่2 ครั้ง คือตอนไปออกรายการวันนั้นแล้วก็วันที่อัดคลิปนี้ผมรู้สึกว่ามันมีค่าต่อความรู้สึกมากนะขอบคุณมากๆขอบคุณน้องอุ้มมากนะฮะ คือที่เราไม่ได้ติดต่อเพราะว่าแต่ละคนมีหน้าที่เขาก็มีหน้าที่ในครอบครัวผมก็มีหน้าที่ของผมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไม่คุยกันหรือว่าอะไรแบบว่าเอ้ยไม่คุยแล้วนะผมคุยอยู่เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมที่ผมบอกว่าเขาคือแรงบันดาลใจของผมชั่วชีวิต ผมยังคิดอย่างนั้นอยู่เหมือนเดิม ร่างกายของผมไม่เคยอ้วนขึ้นเลยเพราะผม พอร่างกายเราจะเริ่มรู้อะไรเราก็จะเริ่มรู้สึกเรานึกถึงเขาตอนที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มีร่องนิดๆมีร่องหน่อยๆอะไรอย่างนี้ครับ ให้เกียรตินะผมว่าเขาให้เกียรติผมที่เขาเชิญผมผมก็ถามว่าเอ้ยบอกสามีหรือยังในคลิปก็จะบอกเอ้ยผม ตอนที่เขามาบอกผมก็ บอกน้องส้มเหมือนกันบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำให้ผมหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องส้มบอก ได้เลยพี่ได้เลยเอาเลย ไม่เป็นไร คือผมรู้สึกว่าไม่ได้รอนานเพราะว่าผมไม่ได้รอ คือไม่ได้อยากนะคือไม่ได้มีความหวังอ่ะไม่ได้มีความหวังถึงขนาดนั้นถึงว่า ไม่มีวันนั้นต้องตกใจบอกเดี๋ยวหนูจะทำตามที่หนูสัญญาไว้ ผมว่ามันโคตรดีเลยนะโคตรดีเลยคนคนหนึ่ง มันไม่มีเรื่องอื่นนอกจาก พี่น้องที่โอ้โหแบบ เรารู้สึกดีมากๆรู้สึกดีมากๆรู้สึก ใช่ฮะมันเป็นสัญญาในรอบคือเขาไม่ได้ตอนนั้นเราหลังจากที่เราแยกย้ายหรือว่าเขาแต่งงานหรืออะไรเราถือว่า ตรงนั้นจบภารกิจเราแล้วตอนนั้นที่เป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ได้หวังไว้ว่าเราจะได้มากินข้าวกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อะไรฮะ ผมไม่คาดคิดอะไรนอกจากผมดีใจแล้วผมก็ไปด้วยอย่างความเต็มใจแล้วก็ ซัด อาหารที่เขาเลี้ยงโดย ไม่ได้ก็คุยไปก็โดนดูคอมเมนต์บอกพี่ตลกหรือตะกะพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมัน เอาตรงนะกินไปด้วยเพราะว่ามันเขิน มันกินไปคือกินทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าเราอะเราก็ไม่นึกว่าเราจะตะกะขนาดนั้น เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของตัวเองฮะ คือเขาผมให้เขาดูด้วย ก่อนที่จะไปผมก็บอกเขาด้วยว่า ขอฮะขอคือเราด้วยมารยาทแหละคือจริงๆแล้ว ต้องบอกเขาอะว่าด้วยเหตุผลอะไรด้วยอะไรอย่างนี้แต่ผมเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรไปเลยพี่เขายังชมเลยบอกว่าอุ้มสวยมากพี่อุ้มเขาเรียกพี่ ไม่ได้ไปฮะพี่อุ้มสวยมาก เขาชื่นชอบคุณอุ้มนะเพราะคุณอุ้มอ่ะเป็นเอาตรงไอดอลของคนที่ออกกำลังกายคนที่หุ่นสวยงามคนที่แบบสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมว่ามันเป็น ความรู้สึกที่ดีคอมเมนต์ที่ดีๆขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ทำให้รู้สึกตอนนี้น่าจะ1.4 ล้าน 1.5 ล้านแล้วนะฮะก็จะอยากดูก็ใครยังไม่ได้ดูก็ ช่อง อุ้มลักขณารายการโดนอุ้ม ไม่ได้เจอฮะเขาบอกเหมือนกันบอกว่า คุณบอลหลังจากถ่ายเสร็จก็โทรเข้าเหมือนกัน เขาก็เปิดให้เห็นว่าอยู่นี่นะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกกันก่อนแล้วแล้วเขาก็จะไปกินข้าวกันเห็นนัดกันว่าจะพาน้องดิสนีย์ไปกินข้าวกัน เออ อย่า คือ แค่นี้ดีกว่า <laughs> เกรงใจเขาครับเกรงใจเขาฮะ เขาบอกว่าหนูรอนะพี่หนูรอให้เห็นพี่ แต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คุยกันกับน้องส้มไว้อยู่แล้วว่าหนึ่งอย่างที่เราอยากอยู่โดยที่เรารักกันทุกวันมากกว่าเราไม่อยากให้อะไรมาบังคับว่าเราต้องอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ